ต้องเหงื่อออกไหม
พ่อดูไหม
ดูอะไรคะ
ดูดีไหม
แป๊ะแป๊ะแป๊ะอย่างนี้ไง
ดูดีไหม
แป๊ะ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 
ไม่ใช่
ไม่ใช่อะไรอ่ะ
มามี
อุ้ย
เกียร์ดีได้ไหม ว่าเกียร์ดีได้ไหม
กินได้ไหมนะ
กินไม่รู้กินได้เหรอลูกมันเป็นถั่วแข็งๆนะ
อุ้ย กินไม่ได้เขากินไม่ได้
เดี๋ยวติดคอ
ยาดม เขาใช้ยังไงคะหนูรู้ไหม ยาดมใช้ไงคะ
No, me. Where are you?
ไหนไอวาอัญญาโพสท่าให้พี่วาถ่ายสิโพสท่า อ่ะพี่วาถ่ายรูปน้องอ่ะโพสท่าค่ะ
มาได้ไหม
มันใหญ่ไปหรือเปล่าลูกเห็นแต่ก้นดูสิ เอาใหม่เอาใหม่ อ่ะอัญญายืนตรงนี้โอเคหันมายิ้มค่ะ
ว้าวก็ว่าสวย
สวยไหม ไม่มีอะไรสวยเลยเหรอลูก
Morning ทุกคน วันนี้เรากลับมาไลฟ์ใน Facebook บ้าง เดี๋ยว TikTok เราไลฟ์อีก ไลฟ์แม่งทุกวัน
พูดเพราะๆสิคะ
ไลฟ์ทุกวันเลยครับ แล้วก็อยากจะมาแจ้งข่าวด้วยครับว่าเย็นนี้เดี๋ยวบ้านเรากำลังจะไปงาน Own Day นะครับเป็นงานแว่นตาที่พารากอนวันนี้เจอบ้านเราได้ที่พารากอนตอน 6 โมงเย็น
เห็นแล้วใครวิ่งเนี่ย
About wing.
อ๋ออย่าเอาบอลวิ่งนะ
Papa Duty.
ดูอะไรคะอุ๊ยใครถ่ายคะ
ระวังไง
ไอวาถ่ายเหรอคะ ไปไหนกัน
Whoa. Wow, it's button.
อุ๊ย พ่อ save live TikTok มาลงเพจอีกนะ
นี่ไงกำลัง save อยู่เลย
Star Party ขึ้นนะครับ เช้าเช้าพ่อแพ้เสียงในหัว
I